นะฮะเราไม่หิวไม่ไฟเราก็จะเป็นปุ่มสุ่มของเรานะฮะ แล้วเราก็เริ่มเกม
โอ้ย
เอ้ยเดี๋ยวเกมค้าง ไม่นะเกมค้างไม่เกมค้าง โอ้รอด เกมนี้ ใครคนตัดคลิปช่วยลดเสียงเกมให้ด้วยนะเพราะเสียงมันน่าเกลียดมากเลยเสียงเหมือนคนตดอ่ะ อย่างเงี้ยฮะโอเคครับนี่เราเป็นแมวแล้วเจอผ่านกันบ้างแต้มสักทีอ่ะผ่านแล้วเดี๋ยวเอาดีชนะแล้วนะอ่ะแต้มได้ผ่านนะผ่านนะผ่านนะโอเค จบแล้ว โอเคครับก็อย่างน้อยมันก็เป็นอะไรที่ไม่ทรมานจนเกินไปนะถ้าเกิดสมมติแบบ มากกว่า 2,000 แต้มเนี่ยไอคนที่เหนื่อยคือคนที่เล่นผ่านมือถือเนี่ยโอ้โหนั่งจิ้มกันแบบแงกเลยนะฮะโอเคครับเราจบเรียบร้อยดังนั้น เดี๋ยวผมทำแบบนิดนึงแล้วกันนะเล่นเพลินๆอย่างนี้อ่ะเรากดเล่นหนึ่งครั้งอย่างเงี้ยฮะ เล่นหนึ่งครั้งนิดนึง เรามาคนทำแบบโดยการซื้อแต้ม 200แล้วกัน
Why so serious?
ซื้อให้ กี่บาทใช่ไหมแล้วก็มีวิธีอยู่นะถ้าเกิดสมมติใครที่เล่นผ่านคอมอะไรเงี้ยแล้วอยากได้ M point นะเราก็โหลด
ไปสู้
Angry Bird ในมือถือมานะแล้วเราก็กดดูโฆษณาในมือถือแล้วเราก็จะได้ M point มานะฮะซึ่งเพลง
เออ
ภาพอาจจะเล็กไปสักนิดนึงนะฮะเห็นไหมฮะบริเวณตรงนี้เนี่ยจะมีให้เราดูโฆษณาได้อยู่ครับเราก็จะได้สิ่งที่เรียกว่า mini point มาเราก็จะไปจิ้มได้เลยครับที่แต้มแต่ละ turn นั่นแหละฮะแล้วเราก็ดูโฆษณาไปเรื่อยๆฮะ อย่างเงี้ยฮะถ้าบล็อกตรงนี้ก็ทำให้เราไม่รู้พูดนะ ในสีเขียวให้ มากเลยนะเนี่ย ชอบมากเลยฮะลูกอม XO ฮะ ลูกอมกว่า XO XO ฮะโซพิตาลี่นี่อันนี้ฮะรสอะไรนะรสชามะนาวอร่อยมากไปหาซื้อมาแล้วกันนะครับไม่ได้กันแล้วเราก็ได้ mini point มาเรียบร้อยได้มาทีละ10 point อะไรเงี้ยฮะเราก็จะมาดูโฆษณา โฆษณาลาซาด้าระหว่างนี้ไหนดูซิ point เราครบหรือยัง point เราครบไหมอ่ะไปอีกอ่ะโฆษณาอ่ะไหนเราซื้อ
Why so serious?
ซื้อของจบแล้วเราสามารถดูโฆษณาในมือถือได้แล้วเราก็มาซื้อในคอม
เอคิง โพส
ลาซาด้า
ปาตา
เราลองไปที่โกดังกดเปิดคอมมาเย้
Why so serious?
มันกินไงอ่ะ
Why so serious?
โอเคครับเป็นอะไรที่อารมณ์ดีเหลือเกินเรามาเกมค้างกันอีกสักรอบนึงแล้วกันฮะ เนี่ยเราไม่ชอบ ทำให้เราไม่มีอารมณ์ โอ้ยหายหมด นำนะฮะ นี่ มาแล้วกันนะมันก็แบบเป็นอะไรที่เล่นเพลินๆใช่ไหมเราก็กดมาตรงนี้แล้วก็ไปที่แอคชั่น แนะนำ เล่นแบบเล่น คือเราไม่ควรจะโฆษณาตั้งแต่เริ่มเกมไปนะโอเคฮะไม่ควรใส่
Why so serious? Why so serious? Why so serious? Why so serious?
ก็จะมีอะไรเกรียนหรือเปล่าครับหนึ่งสองสาม ไหน มีอะไรเพลินอีกแล้วเราสามารถยืนตรงนี้ได้โอเคเอาไป
เออ
ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งกับช่องไวเตอร์นะในคลิปนี้ฮะเราก็จะมาเปิดกล่องเกมกันนะฮะ แบบนี้ฮะสร้างโดยคนชื่อว่า Golden Chibi นะฮะ User ID ตามนี้ฮะ อ้าว User ID หายสนุกกับชีวิตแล้วไหมล่ะอ่ะ User ID หายไม่เป็นไรฮะก็เดี๋ยวเอาที่คำอธิบายใต้คลิปละกันนะผมโค้ดส่วนลดพิเศษ ไม่ใช่ก่อน User ID เอาที่คำอธิบายใต้คลิปเอาละกันนะฮะหรือจะเอาในแบบในคลิปก็ได้ว่ากันไปฮะก็เป็นแบบเกียร์ฮะมาดูกันสิฮะว่าแบบนี้มันจะเกียร์ขนาดไหนเราไปเริ่มกันเลย ซึ่งแบบนี้เนี่ยฮะเขาจะบอกว่า แบบเอ้ยเปิดกล่องอะไรอย่างเงี้ยพอเราไปเปิดของก็หายอะไรเงี้ยดังนั้นฮะอย่าเชื่อเขาให้
ดีกว่า
ง่ายนะเพราะว่าเราเล่นแบบถ้าเกิดสมมติใครที่เล่นในมือถือไปจริงจังกับมันมากเกินไปแต่ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะผมโค้ดส่วนลดพิเศษ
เออ โอเค
จะขายของยันเลยเนี่ยฮะอันนี้สามารถปรับเวลาได้โอเคฮะเราก็สามารถเปลี่ยนเป็นตอนเช้าแล้วกันเนาะตอนเย็นจะมืดเกินไปโอเคเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันฮะเขาบอกว่ามีทั้งหมด35ด่านใช่ไหมฮะก็มาดูกันซิว่ามันเป็นยังไงเขาให้เราคลิกจิ้มโอเคครับเริ่มกันเลยนะฮะ save ก่อนเลยอันดับแรก save ไว้ก่อนเสมอนะครับอันนี้กล่องของขวัญน่าจะต้องมีโฆษณา เอ้า เอ้า เฮ้ย เราสามารถเอาของขวัญออกมาได้ด้วยโอ้ ดีของ โอ้โอเคครับ เราก็จะหาอะไร ดูได้หมดเลย ที่เครื่องดูเฉยๆนะ เราไม่ได้ คือเราต้องดูโฆษณาไม่ได้นะ ตรงนี้เป็นของฟิลเตอร์ครับดูฟิลเตอร์ อยากดูโฆษณา แต่
Hello.
นั่นไงฮะแล้วก็จะผ่านด่านโอ้ง่ายๆโอเคไปแล้วฮะผ่านด่านกันเลยเย้ เย้ เออ โอ้ ที่จะ ใช่ คือต้องบอกว่า ซึ่ง
What?
เฮ้ย เลือกเองนะ เลือกเองนะ นี่นะ ของ ข้างล่างปึ๊บได้ขนมปังอีกแล้วโอ้โหด่านที่2 ไม่รู้ เดี๋ยว โอ้ย โอ้ย โอเคครับ โอเค อุ้ย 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 ลงไปข้างล่างใช่ไหม โอเคครับรอด มี Ender Pearl ใน Mini World ได้ยังไงเนี่ยฮัลโหล โอเค เรื่อง ไม่เจอ เขาเอาไปซ่อนกันไว้ที่ไหนนะตอนนี้แบบซอมบี้ มันอยู่ที่ไหน หาไม่เจอจริงจังนะเนี่ยฮะมันอยู่ที่ไหนอะมันไม่มีอะผมเปิดทุกกล่องแล้วนะไอ้ยาหรือคนทำแบบเขาวางกล่องซ่อนไว้แบบที่ผ่านมาแล้วคงไม่เกี่ยวปะหรือมันต้องมีบล็อกล่องหนสักที่หนึ่งหรือเปล่าหรือต้องมีบล็อกล่องหนโอเคยอมแพ้ฮะคือมันหาไม่เจอจริงๆลองเปิดเฉลยดูสิฮะเขาเก็บไว้ที่ไหนฮัลโหล ว้ายอ่านไม่ออก Cat แมวแพนด้า U T G O K Team K Cat เข้าใจมากแต่ถ้าท่านผู้ชมไม่เข้าใจก็ไม่แปลกพวกผมเองก็ไม่เข้าใจคือเพื่อ translate ช่วยท่านได้ ภาษาเวียดนามแปลเป็นภาษาไทยมันเขียนว่าไง ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกบอกว่าให้ทะลุกำแพงไปเลย คันโยกไม่พบ เหมือนแบบว่าคันโยกไม่มีอ๋อคนทำแบบเกรียน คือสามารถกระโดดข้ามไปได้เลย เหรอ ข้ามไปยังไงข้ามไปได้เลยปะโถปะถังอุตส่าห์หาตั้งนานนี่คนทำแบบนี้มันสุดยอดมากเลยฮะด่านที่7นะฮะเริ่มปวดหัวกับคนทำแบบแล้วเขามีตั้งหลายด่านแล้วนี่เพิ่งผ่านไปด่านที่7เองตายผมตายเฮ้ยมีเค้กอยู่ตรงนี้ด้วยเอ๊ะถ้าเรากินจิ๊บ สดนะเนี่ยสดจิ๊บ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 โอเคอะโอเคเราจะไปกับชีวิตตรงนี้สามารถขึ้นได้อะขึ้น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 นั่นแหละขึ้นยังไงกับชีวิตต่อไปยังไงอะมันต้องไปยังไงไต่นี่เหรอโอเคครับบันเทิงกับชีวิตอ่ะแล้วก็มาตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้อ่ะไปเลยครับแต่ผ่านด่านที่8นะฮะของขวัญอีกแล้ว จูไหนด่านนี้ว่าไงฮะ Mini World ตัวละครมีกี่ตัวตายแล้วแล้วผมจะไปรู้ไหมเนี่ย Mini World มีตัวละครกี่ตัวกี่ตัวใครจะไปตรัสรู้กดปุ่มตัว P ที่คีย์บอร์ดแล้วเราก็เปิดร้านค้าดูมาตรงนี้แหละ <laughs> นิสัยไม่ดีนี่ไงตัวละครกี่ตัวอันนับไปดิ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ทั้งหมด10ตัวครับขอบคุณมากฮะแหมเกม Mini World มันช่างดีจริงๆนะครับ10ตัวผ่านด่านโอเคขี้โกงอะเนี่ยเราเนี่ยคำถามที่2เจ้าของแผนที่ชื่ออะไรเอาละฮะความซวยมาเยือนแล้วชื่อคนทำแบบมันต้องอ่านไม่ออกผมจำได้นี่นี่ชื่อคนทำแบบนี้นี่ AZ อะไรสักอย่างสุดยอดมานั่งถามอย่างนี้ ID เจ้าของแผนที่คืออะไรใครจะไปจำใครจะไปจำฮะนานี่ใครจะไปจำกับชีวิตเนี่ย Hello World โทษนะ User ID ของตัวเองผมยังจำไม่ได้เลยดังนั้นก็มั่วไปแล้วกันไว้อันแน่คุณนะใครจะไปจำอ่ะงั้นลองด้านขวาดูแล้วกันฮะวึดโอเคสวยงามดังนั้นฮะ User ID ของคนทำแบบก็คืออันนี้จบลงไปผ่านด่านมันไม่มี save ให้เราเลยเนาะโอ้ชีวิตลำบากมากเลยไหนคำถามที่4ว่ายังไงฮะพูดความปรารถนาของคุณตายไม่เข้าใจเมื่อคุณต้องการความปรารถนาของเราคืออะไรความปรารถนาคืออะไรเรียนดีอยากรวยผ่านหน้าจอนี้โดยไม่ตาย ก็คือผ่านด่านโดยไม่ตายนั่นแหละ Mini World มีสีย้อมกี่สี16สีหรือเปล่าใช่ไหมมี16สีไหมคือไม่รู้ว่า Minecraft มี16สีแต่ Mini World ผมไม่ตรัสรู้ลอง16สีดูซิยุบเฮ้ยสุดยอดนะ Mini World กับ Minecraft ใช้หลักสูตรเดียวกันครับ save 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 น่าเกลียดจริงๆเลยเอาความรู้ Minecraft มาใช้ในเกม Mini World ด่านที่9นะอย่าบอกนะว่าเราจะต้องหาสวิตช์อีกแล้วไม่เอานะไม่เอานะ no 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 อ่ะก็ลองเปิดดูแล้วกันนะแหมพูดเหมือนแบบมีทางออกเยอะอะไรเงี้ยฮะอ่ะลองเปิดสวิตช์ วิตดู หรือคนทำแบบเขาอาจจะมีกำแพงที่สามารถเดินทะลุได้ ผมขอเช็คแป๊บหนึ่งนะฮะ มีกำแพงที่สามารถเดินทะลุได้ไหม ไม่มี กำแพงเดินทะลุ โอเคครับ เดินทะลุไม่ได้ แล้วปัญหาระดับชาติคืออะไรรู้ป่ะฮะ ผมหาคันโยกไม่เจออีกแล้วอะไรครับเนี่ยฮะ เอ๊ะ แป๊บหนึ่งนะ คือตรงเนี้ยเห็นป่ะ มันมีพื้นล่องหนอยู่ เราสามารถเหยียบ เอ้ย อะไรครับเนี่ยโอ้คนทำแบบเกียร์สุดยอดมาก ตอนนี้ผมเริ่มร้อนกับชีวิตแล้วโอ้ย อ่ะ ของขวัญฮะ ผมว่าคนทำแบบนี้สุดยอดมาก เอารางวัลไปเลย เอารางวัลแบบเกียร์ดีเด่นไปเลย ตอนนี้เรามีถั่วอยู่ใช่ไหม เอาอุดหนุนอะไรดี เอาอะไรดี เอานี่ไปเลยแล้วกันฮะ Enderman มั้งนั่นแหละ อุดหนุนคนทำ map อะไรอย่างงี้ครับ นี่ครับผมอุดหนุนคนทำ map อะเป็น map ที่แบบเกรียนที่สุดในที่ผมเคยเล่นมาแล้ว โอเคฮะ เบิกของแป๊บนึงนะฮะ เบิกของแบบนี้ โกดัง อ่าฮะ อ่าฮะ โอเคครับ มาอุดหนุนคนทำ map หน่อย เย่ Enderman ได้ Ender Pearl อ่ะ โยกคันโยก ออก มีอะไรให้เราตื่นเต้นอีกแล้ว 1 2 3 ยุบ โอเค โอเค ไปแล้ว ไป ช่วยผมด้วย เอ๊ะ 1 2 3 ยืด โอ้โห เสียงอย่างดัง ไปแล้วครับ ไม่ เจ้ากังหันนี่เราเกลียดนายจริงๆเลย เราเกลียดนาย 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 ผ่านแล้ว 1 2 3 กระโดดไปแล้ว ยึบ โอเคครับ ผ่าน เอาไงกับชีวิต อ่ะ กระเด้งข้ามไปเลยอะเยื่อ ใจ map อะไรครับเนี่ย เอ๊ะ map อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห แล้วเราจะทำให้คันโยกนี้มัน โอเคครับ ชัดเจนฮะ ของฟรี เย้ ขอบคุณฮะ อะไรเนี่ย เขาบอกว่าไม่มีอะไร ผมกำลังสงสัยว่ามันคืออะไร แล้วเขาบอกว่ามันไม่มีอะไร โอเค ถ้าเกิดสมมติเราคลิกขวา มันจะเกิดอะไรขึ้น อ้าว อ้าว มันไม่มีอะไร อันนี้คือเกลือใช่ไหม มันคือเกลือนะครับ โอเคครับ สุดยอดมาก มันไม่มีอะไร ตอนแรกผมก็นึกว่าแบบคลิกขวาแล้วมันจะแบบลอยได้อะไรอย่างนี้ มันไม่มีอะไรนะฮะ โอเค ด่านต่อไป ด่านที่เท่าไหร่ ไม่รู้นะฮะ เรารีบกระโดดไปกันอย่างรวดเร็วแล้วกันฮะ เพราะว่าเราเสียเวลาไปเยอะมากๆครับ เพราะว่า map มันเกรียนนะฮะ เงี้ย ของ save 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 ของขวัญฟรีอีกแล้ว ไหนดูสิฮะ เลเวล 11 อันนี้คือคำใบ้ใช่ไหมฮะ ยังไม่อ่านคำใบ้แล้วกันฮะ เอ๊ะ นี่ด่านอะไรเนี่ย ด่าน 12 ด่าน 12 แล้วนี่ มันคืออะไรเนี่ย เลเวล 11 ไม่เข้าใจ ไปด่านต่อไปกันเลยแล้วกันฮะ ซึ่งอันนี้คือด่านที่ 13 เฮ้ย อะไรเนี่ย อ๋อ มันอาจจะไอ้นี่มั้งที่เขาไอ้กระดาษเมื่อกี้ที่เขาให้อะไรอย่างเงี้ย โอเค ก็คือมันเรากดชิปย่องๆแบบนี้ก็ได้เหมือนกันแหละ เอาขี้โกงอ่ะ นิสัยไม่ดี อ้าว จะไปไงเนี่ย ฮะ no อ่ะ เดินขวาก่ ก่อน แล้วหลังจากนั้นก็เดินตรงกลางแบบนี้โอเคฮะ แล้วจากนั้นฮะก็ไปยังไงฮะไปไหนดีฮะมาบล็อกสีดำตรงนี้โอเคฮะ แล้วเราก็ข้ามไปเลยยึบโอเคฮะ น่ากลัวจังเลยอ่ะ มันจะติดไฟไหมเนี่ย อ๋อไม่มีอะไรฮะ แค่ของตกแต่งเฉยๆ save ฮะ save โดยเร็วเลยฮะ นี่ชอบการที่แบบไฟมันมีแอนิเมชันแบบนี้มากเลยฮะ อันนี้คือเป็นไอเทมพิเศษ คนทำ map เขาทำขึ้นมาเองอะนะฮะยึบนี่ฮะ เราอยู่บนไฟได้ด้วย โอ้ เกม Mini World เป็นเกมที่มหัศจรรย์ และก็สู่ด่านต่อไปอึ๊บอันนี้ด่านอะไรก็ไม่รู้ฮะ save ก่อน save ด่านที่ 14 นะฮะ ด่านหัวมังกรของฟรี เย้ก็คงไม่ได้ยากอะไรมั้งเนี่ยเราก็ไต่บันไดตับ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 ไปเรื่อยๆแบบนี้ แล้วยังไงกับชีวิตต่อเราต้องไปบันไดตรงนั้น เอ๊ะเราจะกระโดดไปยังไงอะจับจับจับโอเคครับรอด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 แล้วก็มาที่บันไดตรงนี้จับจับจับรอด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 ไปแล้ว แล้วมันจะให้เราผ่านยังไงดูนะดูนะตึ๊ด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 โอเคอะตรงนี้ยังได้อยู่ตรงนี้ได้อยู่โอเค แล้วก็มาตรงนี้ อะไรครับเนี่ยอ่ะหนึ่งสองสามกระโดดชึบโอเค เออ โอ้เราอาจจะลองใช้ Ender Pearl ในการช่วยผ่านด่านดูก็ได้อะลองดูนะฮะเผื่อชีวิตจะได้ง่ายขึ้นดูนะดูนะ สมมติเรามาตรงนี้ก่อนใช่ไหม แล้วก็กระโดดข้ามบันไดใจเย็นสิอย่าเพิ่งลงสิแล้วก็แป๊บนึงนะฮะ แล้วก็ข้ามมาตรงนี้โอเค แล้วหลังจากนั้นฮะเราก็จะเคลี้ยงปิ้วไปนู่น อ้าวเกลือแป๊บนึงนะฮะเราก็จะ ปิ้งไปนู่น โอเค อย่าถามผมว่าผ่านได้ยังไง แล้วปัญหาคือเราข้ามมาหลายด่านด้วยนะประเด็น โอ้ หมดสนุกเลย อ่ะ ขอลองแอบย้อนไปสักนิดนึงแล้วกันฮะ เนี่ย ตรงนี้มันด่านอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ถ้าเราเหยียบตรงนี้ ถ้ากดตรงนี้ โอ้ โอเค คำถามคือถ้าเกิดเราเหยียบไป แล้วมันจะไปได้ยังไงอ่ะ เราจะต้องทิ้งของไว้หนึ่งอย่างนี้ป่ะ เราจะต้องแบบทิ้งของไว้หนึ่งอย่าง ไม่ใช่ อาจจะต้องแบบโยนไอเทมอะไรไว้ก็ได้อย่างเงี้ยสมมติเราเอาไอ้นี่ก็ได้กระดาษนะโยนไปโยนปุ๊บแบบนี้ไปเลยแต่ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาต้องตั้งใจให้เราทำแบบนี้หรือเปล่าแต่เราก็จะทำแบบนี้สนุกสนานกันอีกรอบนึงกับปริศนาพื้น เอ๊ะ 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 ก็ไม่มีอะไรนี่เอ๊ะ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  โอเคฮะมันมีอะไรคือตรงกลางๆอ่ะมันมีอะไรอยู่โอเคเข้าใจแล้วโอ้รู้แล้วรู้แล้วใจ เราเกาะขวาไว้เกาะขวาไว้เป๊บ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 เออ นี่ฮะเล่นละเล่นละเล่นละจัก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 สนุกสนานสนุกสนานสิโอ้ เสียงเกมมันช่างดังซะเหลือเกินโอเคฮะไปด่านต่อไปกันโยนทิ้งเกมมันช่างเสียงดังเหลือเกินอ่ะ เสียงดังอู้อะไรเนี่ยลูกกวาด ลูกกวาดละ ผมว่าแถวเนี้ยผมจำมาทุกวันกล้องวงจรปิดอะไรด้วยแน่ ไม่ทำอะไรผมได้ บอกเลยบ้านหลังเนี้ย ผมชิล เกมสิครับ งั้นแบบใครรู้งั้นอย่างนั้นอะซีคอน
เพราะซีคอมเป็นระบบรักษาความปลอดภัยที่ดูแลบ้าน 24 ชั่วโมง มีทีมประสานงานติดต่อเจ้าของบ้านทันที แถมยังมีทีมปฏิบัติการลงมาตรวจสอบเกมแบบเรียลไทม์ อีกขั้นของความอุ่นใจเพื่อทุกคน ซีคอม Smart Security
ถ้าเราคลิกขวา โอ้มันจะทำให้เราวิ่งเร็ว โอเค ดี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 นี่ประตู Nether ใช่ไหมเนี่ย นี่เกม Minecraft ใช่ไหมเนี่ย โอเคครับ ชัดเจนครับ มันคือเกม Minecraft ไปกันต่อ ถามเพื่อใคร เหมือนเดิมใช่ไหมได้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 เราจะต้องกระโดดในที่ไม่มีอากาศนะพูดถูกไหมเนี่ยฮะ เราจะต้องกระโดดในที่ไม่มีบล็อกหญ้า คือตรงไหนที่มีบล็อกหญ้าเนี่ยฮะ เราก็จะตายแมวใช่ไหมดังนั้นฮะ เราก็จะกระโดดมาแบบนี้ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ What the แมว ฮะ อะไรครับเนี่ย หรือในวงกลมสีฟ้าเนี่ยฮะ มันจะหลักสูตรตรงกันข้ามกันงั้นเราจะต้องเหยียบพื้นตรงนี้ อ๋อ โอเค แล้วก็จุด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  โอเคครับ ชัดเจนครับ คนทำแบบเกรียนมากครับ save เล่นแบบนี้แล้วเหนื่อยใจมากเลยอะโอเคฮะ เราจะข้ามไปยังไง เราจะข้ามไปยังไง เราจะข้าม สยบช่วยผมด้วยโอเคครับ ผ่านแล้ว เราจะผ่านยังไง นั่นสินะ เราจะผ่านยังไงดี เราจะผ่าน อย่าถามผมว่าผ่านได้ไงโอเคครับ สุดยอดสวยงาม เหยียบตรงนี้นิดนึง ตึงตึงเอ้ย โอ้สวัสดีฮะ ตัวอะไรเนี่ย แล้วผมเพิ่งรู้เนี่ยว่าไก่มันมีหลายสีด้วย โอ้ อันนี้คืออะไร เฮ้ เราลงไปได้ปะหรือว่าเราไม่ควรลง เราไม่ควรลงใช่ไหม เราอาจจะไม่ควรลง เราลงมาแล้ว โอเค เพื่อ อ๋อ มันมีทางขึ้นเนี่ย เห็นป่ะ ไอ้เจ้าบล็อกอันเนี้ยฮะ มันลายตาลายตาเหลือเกินครับหวัดดี ดองดองบองบอง นี่เนี่ย เอ๊ะ มันเป็นบั๊กป่ะเนี่ย พอเราทุบแล้วมันเหลือแต่ลูกตา นี่เวิลด์น่ากลัว ดูดิ โอ้โห มันอาจจะเป็นบั๊กก็ได้นะเนี่ยฮะ ดูดิ พอทุบปุ๊บ โอ้โห โอ้โห ด่านที่ 19 โอเคครับ ไปกันต่อได้เลยฮะ ก็ save ตรงนี้อีกสักนิดนึง ของขวัญฟรี เอาซะหน่อย เราจะร่วงลงพื้นอีกไหมเนี่ยครับ ผมระแวงมากเลยอาจจะนั่นไง ว่า เอ๊ะ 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 คนทำแบบเหี้ย อะไรของเขาเนี่ย มันเป็นบล็อกดินที่ไม่ธรรมดาใช่ไหมเนี่ย ไม่ธรรมดา โอ้โหไม่ธรรมดา ไปเลย ไปเลย บ๊ายบาย นั่นแหละชัดเจน งั้นเราจะต้องกระโดดบนเกาะแบบนี้ ห้ามลงจากเกาะ นั่นแหละ เอ้ย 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 เอ๊ะอ๋อเราว่ายน้ำได้อ๋อมันคืออ๋อ เหมือนจะเข้าใจมันคือบล็อกดินที่มันเป็นน้ำเราสามารถดำดินได้โอ้เพื่อโอเคปัญหาคือสวิตช์อยู่ที่ไหนใช่ไหมนั่นแหละคือปัญหาเราจะทำไงดีฮะเราลงสวิตช์นี้ไหมไหนดูซิหรือเราสามารถมุดไปอีกฝั่งหนึ่งได้เรามุดไปอีกฝั่งได้ไหมเรามุดไปอีกฝั่งหนึ่งได้ไหมเรามุดไปอีกฝั่งหนึ่งได้ไหมเรามุดไปอีกฝั่งหนึ่งไม่ได้นะฮะ bye bye อ่ะเราอาจจะต้องดำดิ่งทดลองดูซิว่ากล่องมันอยู่ไหนโอ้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 ช่วยด้วยแล้วผมจะดำ โอ้เจอด้วยโอ้สุดยอดอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย โอเคครับรอดมาแปะคันโยกจิ๊บผ่านด่านแล้วเย้ โอ้ช่วยด้วยโอเคไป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  โอเคครับรอด ช่วยด้วยแบบรังแกแพ็กเกจที่ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาโอ้โหไม่ธรรมดาได้ของมาเต็มเลยนะฮะตอนนี้มันคือด่านเลเซอร์ใช่ไหมไหนดูซิเฮ้ยเราก็ขี้โกงได้สิเฮ้ย นิสัยไม่ดีน่าเกลียดจริงฮะอย่าหาทำตามนะครับผมน่าเกลียดจึ๊บจึ๊บโอเคเกมค้างแล้วยังไงกับชีวิตอ่ะเราจะต้องผ่านตรงนี้ไปจริงเหรอ โอ้ ไม่นึกว่ามันมีแบบบล็อกล่องหนอย่างนี้ไงมันจะมีบล็อกล่องหนไหมรอบไม่มีบล็อกล่องหนนะดังนั้นฮะเราจะต้องวิ่ง วิ่งไปแล้วนะอ้าวแอะ แล้วตรงนี้ก็ไปแล้วแอะโอ้โหจะไปรอดไหมเนี่ยมันไม่มีทางอื่นแล้วจริงดิโอเคงั้นเราจะต้องวิ่งนะฮะเอาไก่ย่างวิ่งอันนี้เพื่อให้เราผ่านด่านไปได้สาธุจะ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 อ๋อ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 ตาย ใครจะไปคิดว่ามันทางเดินไกลขนาดนั้นนะใช่ปะโอ้โห อ่ะกินขนมปังอันนี้ด้วยแล้วกันฮะเพื่อเลือดมันจะได้แบบเพิ่มไวๆแบบนี้ ขนมปังเยอะกินไปเลย นี่ฮะไปแล้วนะอ่ะไก่ย่างนิดนึงไก่ย่างนิดนึง ไปแล้วหาจุดพักหาจุดพักจุดพัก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 แป๊บนึงนะฮะพักตรงนี้ ดีกว่า คือถ้าเราไม่พักอะฮะแล้วเราวิ่งพรุดก็จะตายเนี่ยหนึ่งสองสามไปแล้ว save แบบอะไรครับเนี่ย อะไรเนี่ยคุณมาที่นี่ได้อย่างไรเอ้าก็วิ่งมาสิครับไม่รู้จักหรอฮะสวมวิญญาณเกียร์หมาเข้าเกียร์หมาแล้ววิ่งพึ่งมาเลยอะไรอย่างเงี้ยครับของขวัญนี่อะไรครับเนี่ย ดาบเพชรโอเคครับผมเชื่อว่าคนทำแบบนี้ฮะน่าจะชอบเล่น Minecraft นะครับผมเองก็เช่นกันนะฮะมีขวานด้วยโอเคมีขวานอ่ะมีชุดเกราะก็ใส่ซะเรียบร้อยไหนดูซิมีดาบมีขวานอ่ะขวานทำอะไรได้บ้างก็คือ ขวานขว้างอ๋อแล้วก็เก็บได้ แล้วดาบล่ะดาบ นี่คือเขาจะให้เราไปไฟกับ monster หรือยังไงอ่ะมาดูกันไหนดูซิฮะมันจะมีตัวอะไรไหมเนี่ยมันจะมีตัวอะไรไหมเนี่ยผมว่ามันมีลางสังเห่าไม่ดีแล้วฮะมันต้องมีตัวอะไรแน่ๆเย้ ใช่มันมีตัวอะไรจริงด้วยสวัสดีฮะโอ้โห สวัสดีฮะทำไมตัวนายใหญ่ขึ้นอ่ะพอนายมาเกมมินิโบทำไมนายตัวใหญ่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 โอ้โหโอ้โหติดไฟได้ด้วยไอ้เจ้า มันชื่ออะไรนะมูสเหรอ เออไอ้พิกลินอ่ะ